คืนนั้น ทั้งวัดเงียบเกินไป ไม่มีเสียงระฆัง ไม่มีเสียงลม แต่มีบางอย่างหายใจอยู่ในความมืด ผู้ดูแลวัดไม่ควรเห็นสิ่งนั้น เพราะทันทีที่ดวงตาเขารับรู้ ความเงียบก็เริ่มเคลื่อนไหว เงาที่ไม่มีเจ้าของ เสียงกระซิบที่ไม่ใช่ภาษา และรามมันทียอรอที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าความศักดิ์สิทธิ์เลือกปิดปาก ใครคือผู้ที่ยืนอยู่ในความมืดแทนมัน คืนเงียบงันนี้ไม่ได้ต้องการพยาน แต่มันเลือกเขา และเมื่อแสงแรกของเช้าเข้ามา คำถามเดียวที่เหลืออยู่คือ สิ่งนั้นจากไปแล้วจริงหรือ หรือยังคงยืนมองอยู่ตรงนี้ ถ้าคุณคิดว่าความเงียบปลอดภัย เรื่องนี้จะทำให้คุณคิดใหม่คืนนั้น อากาศเย็นจัด ลมพัดผ่านลานหินอ่อนของรามมันทียอรออย่างแผ่วเบา แสงตะเกียงน้ำมันสั่นไหว เงาเสาหินยาวเหยียดไปตามพื้น ความเงียบกดทับหัวใจ ผู้ดูแลวัดยืนอยู่ลำพัง ฝ่าเท้าสัมผัสความเย็นของหิน กลิ่นธูปเก่าลอยค้างในอากาศ เสียงระฆังหยุดไปนานแล้ว แต่หูยังได้ยินแรงสั่นบางอย่าง เหมือนลมหายใจที่ไม่ควรมี ดวงตาเพ่งมองไปยังประตูไม้ ลวดลายแกะสลักดูคล้ายขยับ หัวใจเต้นช้าลงอย่างผิดปกติ หยดเหงื่อไหลผ่านขมับ ทั้งที่อากาศหนาว ฝ่ามือกำแน่นโดยไม่รู้ตัว เสียงฝีเท้าเบามาก ดังจากด้านในสุดของวิหาร พื้นหินเย็นสะท้อนแรงสั่นนั้น แสงตะเกียงส่องไป เห็นรอยเงาดำทับซ้อนกัน ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ลมหายใจติดขัด กลิ่นดินชื้นผสมกลิ่นเหล็ก ความรู้สึกไม่สบายไหลขึ้นสู่คอ รูปเคารพนิ่งสงบ แต่ดวงตาในเงามืดดูเหมือนจ้องกลับมา ความเงียบเปลี่ยนเป็นแรงกดดัน เสียงไม้เอียดเบา ประตูด้านหลังขยับเอง ความเย็นแล่นผ่านสันหลัง มือเอื้อมไปแตะตะเกียง เปลวไฟสั่นแรงขึ้น เงาทั้งหมดรวมตัวใกล้เข้ามา พื้นสั่นสะเทือนครั้งเดียว เหมือนหัวใจของวัดเต้น ความมืดขยายตัว ดวงตาเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหว ไม่ใช่คน ไม่ใช่เงา เสียงกระซิบดังชิดหู ลมหายใจนั้นอุ่นผิดธรรมชาติ ร่างกายแข็งค้าง แสงตะเกียงริบหรี่ ความเงียบแอตกออกเป็นความรู้สึกเจ็บแปลบ บางอย่างยืนอยู่ตรงหน้า ชื่อของวัดดังก้องในหัว ภาพที่เห็นไม่ยอมเลือน คืนเงียบงันยังคงลึกลงไปอีกกลางนั้น ยืนแนบชิดกับความมืด จนแยกไม่ออกว่าเป็นเงาหรือสสาร ดวงตาของผู้ดูแลวัดเบิกกว้าง ลอมาหายใจหนักขึ้น อกเหมือนถูกกดด้วยหินก้อนใหญ่ กลิ่นดินชื้นแรงขึ้น ปนกับกลิ่นควันเก่า เหมือนพื้นโลกถูกเปิดออก แสงตะเกียงสั่นไม่หยุด เปลวไฟเอ็นเอียง เงาบนผนังบิดเบี้ยวราวกับมีชีวิต เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง ชัดกว่าเดิม ถ้อยคำไม่ใช่ภาษา ผิวหนังเย็นชา ขนแขนลุกตั้ง แรงสั่นไหววิ่งผ่านกระดูก สายตาถูกดึงไปที่แท่นบูชา ผ้าคลุมขยับช้า ทั้งที่ไม่มีลม รูปเคารพอย่างนิ่ง แต่เงาที่ทอดจากองค์นั้นยาวผิดปกติ เหมือนยื่นมาหาเท้า ฝ่าเท้าขยับถอย แต่พื้นหินเหมือนยึดรั้ง ความเย็นไหลขึ้นถึงเข่า เสียงลมหายใจอีกหนึ่งสาย ดังซ้อนกับของตนเอง จังหวะไม่ตรงกัน เหงื่อไหลลงหลัง ทั้งที่ร่างกายสั่นจากความหนาว หัวใจเต้นช้าจนน่ากลัว แสงตะเกียงส่องไปด้านข้าง เห็นรอยมือเปื้อนดินบนเสาหิน รอยนั้นสดใหม่ นิ้วมือสั่น กำด้ามตะเกียงแน่น แสงไหววูบ เสียงโลหะกระทบหิน ดังจากมุมมืด เหมือนบางสิ่งลากโซ่ ลำคอแห้งผาก กลืนไม่ลง คำภาวนาไม่ออกจากปาก เงาดำเริ่มแยกตัว รูปร่างสูงขึ้น ไหล่กว้างผิดมนุษย์ กลิ่นเหล็กแรงขึ้น ผสมกลิ่นเลือดเก่า อากาศหนาแน่น พื้นหินปรากฏรอยแตกเล็ก รอยนั้นคืบคลาน เหมือนเส้นเลือดใต้ผิวดิน เสียงเต้น ไม่รู้ว่าเป็นหัวใจใคร ดังสะท้อนทั่ววิหาร แสงตะเกียงสะดุด มืดสว่างสลับ เงาทั้งหมดขยับพร้อมกัน ภาพอดีตผุดขึ้น คืนพิธีเก่า เสียงสวดที่ไม่สมบูรณ์ มือของใครบางคน เปื้อนดิน กดลงบนแท่นบูชา ความรู้สึกผิด เย็นเฉียบ กัดกินลึก เงาตรงหน้าเอนตัว ระยะห่างหายไป ลมหายใจนั้นกระทบหน้า ดวงตาในความมืด ไม่สะท้อนแสง ลึกเหมือนหลุมไร้ก้น เสียงกระซิบกลายเป็นเสียงเดียว ดังในศีรษะ สั่นสะเทือนความคิด ตะเกียงร้อนจัด ผิวหนังแสบร้าว แต่มือไม่ยอมปล่อย ผนังวิหารส่งเสียงครางต่ำ เหมือนโครงสร้างเก่า กำลังรับรู้สิ่งที่เกิด รูปเคารพเริ่มมีรอยร้าว เส้นบางเฉียบ ค่อยๆแผ่ ลมแรงพุ่งเข้ามา ประตูทุกบานสั่น แต่ยังปิดสนิท เสียงฝีเท้าหลายคู่ วนรอบ จังหวะไม่เท่ากัน เงาบนพื้นทับซ้อน ไม่มีต้นกำเนิด เหมือนยืนล้อม อากาศเย็นจัดจนเจ็บปอด ทุกลมหายใจเหมือนมีคม บาดลึก ดวงตากระพริบ ภาพตรงหน้าบิดเบี้ยว เสาหินเหมือนเอ็นเข้ามา ชื่อของรามมันทียอรอ ดังซ้ำในหัว หนักและช้า แสงตะเกียงฉายให้เห็น สัญลักษณ์เก่าบนพื้น ถูกขีดทับอย่างหยาบ ความทรงจำที่ไม่ควรมี ค่อยๆ เปิด เสียงร้องในอดีต พื้นสั่นอีกครั้ง แรงกว่าเดิม ฝุ่นร่วงจากเพดาน เงาดำยกมือ นิ้วเรียวยาว ปลายเหมือนเถ้าถ่าน ระยะห่างหายไปสิ้น ความเย็นแตะผิว เหมือนน้ำแข็ง หัวใจเต้นแรงขึ้นทันที เจ็บแน่น ลมหายใจขาดช่วง แสงตะเกียงหรี่ลง เปลวไฟเกือบดับ ความมืดกลืนกิน เสียงกระซิบหยุด แทนที่ด้วยความเงียบ หนักอึ้ง บางสิ่งโน้มลงมาใกล้ ใกล้จนได้กลิ่น ดินเลือดและควัน ดวงตาปิดไม่ลง ภาพนั้นชัดขึ้น รอยแยกของความจริง คืนเงียบงันของรามมันทียอรอ ยังไม่เผยทุกอย่าง และสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้า ยังไม่ขยับออกไปแสงแรกของรุ่งอรุณ ค่อยๆแทรกผ่านรอยแตกของประตูไม้ สีทองอ่อนแตะพื้นหินเย็นเฉียบ ความมืดถอยร่น เงาดำที่ล้อมรอบเริ่มบางลง เหมือนควันจางในอากาศ ลมหายใจที่อึดอัด ค่อยๆกลับเป็นจังหวะปกติ อกไม่หนักเท่าเดิม เสียงกระซิบเงียบหาย ความเงียบเปลี่ยนรูป ไม่กดทับอีกต่อไป แสงตะเกียงดับสนิท แต่ไม่จำเป็นแล้ว แสงเช้าทำหน้าที่แทน รูปเคารพยืนสงบ รอยร้าวหยุดแผ่ เหมือนเวลาเลือกหยุดตรงนั้น พื้นหินยังเย็น แต่ไม่ยึดรั้ง ฝ่าเท้าก้าวได้อีกครั้ง กลิ่นดินชื้นจางลง เหลือเพียงกลิ่นธูปใหม่ จากกลมยามเช้า ประตูด้านหลังเปิดออกเอง อย่างช้า ไร้เสียงเอียด แสงส่องเข้าเต็มวิหาร ไม่มีเงาซ้อน ไม่มีรูปร่างแปลกตา ความทรงจำอันหนักหนา ยังคงอยู่ แต่ไม่ทำร้าย หัวใจเต้นมั่นคง เหมือนวัดทั้งหลัง กลับสู่จังหวะเดิม คืนเงียบงันผ่านไป โดยทิ้งร่องรอยไว้ในความรู้สึก ไม่ใช่ในสายตา รามมันทียอรอยังยืนอยู่ สงบ และเฝ้าความลับของมันต่อไป บางคืน ความเงียบอาจไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เช้านี้ วัดเลือกให้ทุกอย่างพักลงหนึ่ง กดไลค์และคอมเมนต์ ไลค์และคอมเมนต์ สอง คุณเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ บอกในคอมเมนต์ คุณเรียนรู้อะไร บอกในคอมเมนต์ สาม ประทับใจไหม แชร์ให้เพื่อนดู ชอบไหม แชร์ สี่ เคยรู้สึกแบบนี้ไหม เล่าประสบการณ์ของคุณ รู้สึกไหม เล่าเรื่องของคุณ ห้า อินไปกับเรื่องราวนี้ไหม กดไลค์และติดตาม ชอบไหม Like and Subscribe หก แสดงความคิดเห็นและแชร์กับเพื่อน Comment and Share เจ็ด คิดอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์เลย คิดยังไง คอมเมนต์ แปด แชร์ให้เพื่อนเพื่อนดู แชร์ให้เพื่อน เก้า กดไลค์และส่งต่อให้คนอื่น Like and ส่งต่อ สิบ ติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือน Subscribe and กดกระดิ่ง